ให้เขาถือบ่
มาแล้วพี่น้อง
ถือนำกันติ
ตำส้ม นี่ ตำหยังนี่สิอาจสิตำทะเลนี่ หมอนี่ก็สิตำตอน แยกบ่ออกคล้ายๆกัน ต่างแต่มีกุ้ง สองคนกับบ่าวเล่
สบายดีสบีได้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับเฮาสองคนเส้นเก่าเส้นเคย <laughs> มื้อนี้เฮาจะมากินตำส้มพี่น้องคือเก่า
เดี๋ยวไปลุยนำกันพี่น้อง มาพี่น้องไว้ที่เลยนี่นี่ ตำตอนโอ้ บ่าวเล่สองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ยกินแต่ตำส้มนี่แหละทุกมื้อทุกเว้น
ตำทะเล จานหนึ่งสามสิบแปดกีบพี่น้องนั่งกินหานแก้มจ้างอีกแล้วบ่ต้องห่วงเสียงรถได้ยินแน่นอนเสียงรถบ่ต้องห่วงพี่น้อง เอาลุยลุยบ่าวเล่
ครับ
ลุยเลยเลยนี่
ชิมน้ำซุปก่อน
โอ้ยคักๆๆมื้อนี้ ตำตอนเลยนี่ เบิด ตำทะเล
ไปมากินตำส้ม <laughs> อนาคตพุ่นนะ
ยูทูบเบอร์
อืม
เนาะ กระเพาะ ตำทะเลตำทะเล ตำอันนี้ก็มีกุ้งด้วยกันอันนี้มันสองอย่าง
หอยแครงพี่น้อง
อย่างกินบ่ต้องห่วง
บ่เรื่องหอยนี่บ่าวสายเพิ่นมัก งานถนัดของบ่าวสายเนาะ
ว่าได้ลักเงินแม่มามื้อนี้พี่น้อง
บ่เคยดักเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกกันซื่อๆ มีแต่เอาโลด กุ้ง อยู่ไทยเขาเอิ้นตำอิหยังนี่พี่น้องคอมเมนต์บอกในเรื่องนี้เด้อ
ใช่ก็เอิ้นตำส้ม
เมื่อส้มตำบ่
ใส่มือเลยอะ หอยแครงหอยแครง โอ้ตำทะเลเบิดไปตอนหมู่ได้ แซ่บนำกันพี่น้อง มาเลยหิวข้าวแฮะ
แซ่บพี่น้อง
กินตำทะเลก่อนจักหน่อยใส่หม้อนี่ต่อ พวกกันทะเลคือกัน
คือกันบ่
จานได้ก็มีปลาหมึก
คือกันแบบ
โอ้ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพด
อืมแซ่บคักพี่น้องเลย
นั่งแคมทางแจ้งรถบ่ต้องห่วง เสียงดังฟังชัด
อืม
อืออือ อืมอืม
เอาตำดิบอีกเด้อ
บาเล่บ่พอ
อืม
แค่หน่วย
ส่วนเนาะเอาเต็มเล็บอีกเด้อ นั่ง
<laughs> ตำเพชร
ตำดิบ
ตำเพชร
หมนะจำนี่ได้แล้วบ่เพชรนะ อืมจำนี่กับ อะไรทำเก่า
คำใหญ่ๆเราได้พี่น้องคำ
นอน อ่า เพียงก็จะรบกวนแน่เนาะพี่น้องเนาะกินหะกินอยู่หาแคมทาง
อืม
จะเกลือจะอิหยังอึกกระตึกเดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งเพชรทั้งหอน
คลิปนี้ต้องร้อยล้านวิวแหละ
กินคลิปนี้ต้องพันวิวต้องมาเลย
อืมใจว่าครับ
อืม อืม
กล่องมันตีง
บาใส่เป็นประมวลนับเนาะ กินเพชร อืม
ใส่ลงมือลงบวงเข้าเหมือนดู เพจพอว่าเลย
อืมโอเคพูดอีก
บริษัทสาวจูบ มาเลย
ฮะ บริสุทธิ์เนาะ
อืม สาวจูมสาวคนบริษัท
นอนเยอะ
อืม ข้าวเดียวเลยเนาะ เหลือเป็นสาย ใส่ทั้งมือทั้งไงตูไว้ ผมเป็นย่างพี่เนาะกินสองคน เอาบะหนามมาเลย
เอา นี่น้ำซุปอยู่ได้นี่พี่น้อง ขอบใจ เอาสิพาอยู่ตัวนั้น การกินน้ำก่อนหน่อยหนึง
เบิดแล้วพี่น้อง จังไร
ตำกาดำนิดมาก
จังไรตำดิบมาอีก เฮ็ด
ฝนตกหลาย
เฮ็ดเบียกบ่ไหวแน่นี่เนาะ <laughs>
เฮ็ดเบียร์ก็ยังบ่บ่ม่วนเท่ากินเบียร์ยังวะ แม่นบ่ จะบ้าคือข่อยบ่ เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเบียร์บ่ม่วนคือกินเบียร์พี่น้องก็ว่าคือกันบ่ อืมบ่าวสายเรากินคือจะแซ่บเอา บัวบัว ช่วงเว้ย ช่วงคักเนาะ คือช่วงอยู่
สวงสวงสวงวะสวงวะ เดี๋ยวใส่เปลือกมะนาวกับ มะเขือ เดี๋ยวตำสมมาพี่น้องตำดิบตำดิบ มาตาเบิ่งน้ำกัน ตำตำตัวนี้ ตำดิบมาแล้วพี่น้องคือกันทุกอย่างทุกตำต้องมีกระโปงนะ
แล้วก็น้ำซุปพี่น้อง น้ำซุปฮ้อนๆอ้ายทวนทวน
ไข่ไข่ ลุยด้วยลุยต่อ โอ้ บาเลสแนล ไทยไทยคนเกิง
อืมพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้น อืม
บ่บ่มีน้องสาวเฮ็ดให้คือบ่าวสาวต้องได้ซื้อกิน
อร่อยมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี ทางฝั่งไทย
แน่พูดไทยไปแล้ว
ร้อนมากเลย ไข่คนละหน่วยไปเครื่องคนละเครื่องบ่
เออ สองคนสามจานมื้อนี้ เฮ็ดบ่จะเอากระบะเลย
อืม อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับนอนๆหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องชายบ่าวลาวนี่เด้อพี่น้องเอ้ย อากาศเฮ็ดซอกใหม่ ยังไม่มีผู้ติดตามเลย
มีแล้วผู้ติดตาม แต่บ่มีหลาย ยังไม่เว้ายังจันไปยังไม่มีผู้ติดตามนี่ว่าผู้ติดตามก่อนหน้านี่ก็สิว่าเกลียด มีแล้วผู้ติดตามพี่น้องเราบ่ทันมีหลายบ่ทันผ่านกฎ
จัดไปสามหมดสามจานวันนี้กับบ่าวชายบ่าวลาว อร่อยมากครับน้องๆ
โอ้ เสียงโดดแนวไร พี่ดึกอะ หวยหัวหัวตัวนี้มาห้องเขาคีบเลย <laughs> โบโบอยู่
หอนอ่ะ
หอนมาก นี่หอนว่ะร้อนมากแต่ว่าเลย
หอนมากเลย
หัวก็ยังยังเขาคีบนับ โตเขาได้เอาแต่เสียงเขา โบโบอยู่ อ่า
โอ้สดน้ำซุปหมูห่อนพี่น้องเลย
ถึงตอนมะเขือสม เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงครับนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้า พี่น้องคิดว่าคลิปนี้ดีถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เนาะพี่น้อง
ผิดพลาด
พ้อกันคลิปหน้า
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยคำว่าคำจา
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอขอบใจ